สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนวางงานในมือลงก่อน ปิดการแจ้งเตือนแอปอื่นไปเลย แล้วมาฟังเรื่องราวสุดแสนจะจึ้งจนโลกต้องหยุดหมุน เรากำลังพูดถึงชายหนุ่มที่กำลังสั่นสะเทือนวงการบันเทิงกัมพูชาลามมาถึงไทยและอาจจะกู้เอกราชหัวใจสาวๆทั่วอาเซียนชายที่มาพร้อมกับผมสีทองอร่ามดังรวงข้าวในฤดูเก็บเกี่ยว และสเต็ปการเต้นที่ผมบอกเลยว่านักกายภาพบำบัดเห็นต้องกุมขมับ เขาไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือเอรินตัวท็อปจากวงบอยแบนด์ ENO Strongman นั่นเอง ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเขาอ่านว่าเอรินหรืออาเลนนะครับ แต่ผมขอเรียกว่าเอรินตาม Google Translate นะครับ มีคอมเมนต์จากชาวไทยคนหนึ่งกล่าวสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าพี่เอรินคือศิลปะที่หายใจได้ โอ้โห แค่เปิดมาก็ขนลุกแล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปดำดิ่งสู่ความหล่อระดับจักรวาลนี้ ผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง และเพื่อเชิดชูสีสันของศิลปินเท่านั้น ห้ามด่าแอดมินนะครับ แอดมินจิตใจเบาบางมาก ใครขำถือว่าเป็นพวกเดียวกันนะครับ และต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปต้นฉบับทุกท่านจาก TikTok และโซเชียลมีเดียที่ผมนำภาพและคลิปมาประกอบการเล่าในวันนี้ด้วยนะครับ ผมแปะลิงก์ต้นฉบับไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามไปกดไลค์กันได้เลยนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำความรู้จักกับเทพบุตรจุติคนนี้กันเลย จากข้อมูลที่ผมไปสืบเสาะแบบเจาะลึกแทบจะมุดดินข้ามพรมแดนไปหามาให้ เทพบุตรท่านนี้ชื่อว่าเอรินครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี เขาเป็นสมาชิกที่โดดเด่นที่สุด ย้ำว่าที่สุดนะครับ ในวง ENO Strongman หรือรหัสลับ ENO อี หก จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบ แต่โรยมาด้วยความมั่นใจล้วนๆ วงของเขาเริ่มดังเป็นพลุแตกในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมาก คือถ้ายืนรวมกัน หก คนเนี่ยสายตาคุณจะพุ่งไปหาเอรินเป็นคนแรกทันที เพราะออร่าความตัวพ่อมันกระแทกตา ไม่ว่าจะเป็นทรงผมสีทองที่เซตมาอย่างดีเหมือนซุปเปอร์ไซย่าร่างสองที่พร้อมจะปล่อยพลังใส่หัวใจแฟนคลับ และสไตล์การแต่งตัวแบบ more is more เยอะไว้ก่อนแม่สอนไว้ แจ็คเก็ตยีนตัวเท่และกางเกงยีนขาดขาดเซอร์แว่นตาดำที่ใส่บ้างไม่ใส่บ้างแต่มันดูลงตัวแบบงงๆบนตัวเขาครับ ความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ ผมว่าแกมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก คือถ้าผมแต่งตัวแบบนี้ป้าข้างบ้านคงเรียกตำรวจมาจับ แต่พอเป็นพี่เอรินมันกลายเป็น high fashion เฉยเลย มาถึงไฮไลท์เด็ดที่ทำให้เขาคว้าตำแหน่ง Man of the Year ปี สองพันยี่สิบห้า ชายผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในกัมพูชาไปครอง นั่นคือทักษะท่าเต้นครับคุณผู้ชม ผมอยากให้ทุกคนดูคลิปช่วงนาทีนี้ให้ดี สังเกตท่าพญาอินทรีกระพือปีก ที่เขาใส่ปีกนกสีขาวอันใหญ่นั้น จังหวะการสะบัดแขนของพี่แกมันทรงพลังดั่งพายุทอร์นาโด เพื่อนในวงอาจจะเต้นไปทางซ้าย แต่จิตวิญญาณของพี่เอริน เลือกที่จะ create ท่าใหม่ไปทางขวา เขาไม่เต้นตามจังหวะเพลงครับ แต่จังหวะเพลงต้องเต้นตามเขา นี่แหละคือศิลปินตัวจริง แอดมินเห็นท่าเต้นของพี่เขาแล้วบอกตรงๆว่าเป็นห่วงข้อต่อกระดูกแกมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าดูแล้วหายเครียดเป็นปลิดทิ้งเลยครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่สาวไทยหลายคนสงสัยว่าหล่อขนาดนี้มีแฟนหรือยัง ผมต้องขอแสดงความเสียใจและประกาศตรงนี้ด้วยความชอกช้ำแทนสาวไทยทุกคนว่าสาวไทยไม่ใช่สเปคของท่านเทพเอริญครับ หลักฐานมันฟ้องครับ เวลาทำคอนเทนต์หรือเดินผ่านสาวๆสวยๆ สายตาเขามองทะลุผ่านไปเลย เหมือนพวกเธอเป็นแค่อากาศ เขาไม่สนใจความสวยทางโลก เพราะเขามุ่งเน้นไปที่ความหล่อของตัวเองเท่านั้น มีกระแสเมาส์กันว่าคนที่จะมาเป็นหวานใจของเขาได้ ต้องเข้าใจศิลปะการเต้นอันซับซ้อนของเขา ซึ่งตอนนี้ยังหาสตรีท่านนั้นไม่เจอครับ ดังนั้นสาวไทยเช็ดน้ำตาเถอะครับ เรามันคนละชั้นกับท่านเทพเขาจริงๆ ทีนี้เราลองมาดูกันบ้างว่าชาวเน็ตไทยและฝั่งกัมพูชาคิดเห็นยังไงกับปรากฏการณ์เอริญ fever นี้ บอกเลยว่ากระแสในโลกโซเชียลมาแรงมากๆ คอมเมนต์เนี่ยไหลเป็นน้ำตกเลยครับ ผมคัดคอมเมนต์มาเน้นๆ ที่แสดงความคลั่งไคล้ความศรัทธาและความฮามาฝากคุณผู้ชมครับ ไปฟังกันเพลินๆยาวๆเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกครับ โอ้โห บองเอริญ พี่คือความภูมิใจของชาติ ท่าเต้นของพี่ทำให้น้องลืมหายใจ คอมเมนต์ต่อมาครับ แฟชั่นของพี่ไม่มีใครในพนมเปญเทียบติด พี่คือนำเทรนไป ยี่สิบ ปีแล้วสุดยอดมากไอดอล คอมเมนต์ต่อมาครับ จังหวะที่พี่สะบัดปีกเหมือนเทพบุตรกำลังจะบินกลับสวรรค์ อย่าเพิ่งรีบกลับนะพี่ อยู่ให้พวกเราบูชาความหล่อก่อน คอมเมนต์ต่อมาครับ ใครจะว่ายังไงไม่สนสำหรับฉัน พี่เอริญคือสามีแห่งชาติ ห้ามสาวไทยมาแย่งนะ คนนี้ห่วงมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นไหมสาวไทย พี่เอริญเขาไม่มองพวกเธอหรอก สเปคพี่เขาสูงกว่านั้น ต้องระดับนางฟ้าเท่านั้นอย่าคอมเมนต์ต่อมาครับ inner มาเต็มหน้าตาพี่ตอนเต้นคือจริงจังมาก นี่แหละคือศิลปินมืออาชีพนับถือใจพี่จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เต้นแรงขนาดนี้กระดูกคอยังอยู่ดีไหมครับพี่ เป็นห่วงนะ แต่ก็ชอบมาก เต้นต่อไปครับลูกพี่ คอมเมนต์ต่อมาครับ สมมงมากกับรางวัล Man of the Year ผู้ชายที่มั่นใจที่สุดในปัตตภี เอริญ number one คอมเมนต์ต่อมาครับ เลิกดู K-pop แล้วครับ ตอนนี้ดูแต่ C-pop พี่เอริญหล่อกว่าโอปป้าเกาหลีอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนแรกกะจะเข้ามาดูขำๆ ดูไปดูมาโดนตกเฉยเลย สายตาพี่แกมันมีมนต์สะกดจริงๆ รักนะพี่ชาย คอมเมนต์ต่อมาครับ เพลงอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเต้นพี่สื่อสารได้ทุกภาษา ภาษากายระดับโลกครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมสีทองของพี่สว่างวาบยิ่งกว่าไฟหน้ารถสิบล้อ ออร่ามันจับวิบวับมากพ่อคุณเอ้ย คอมเมนต์ต่อมาครับ จัดคอนเสิร์ตเมื่อไหร่บอกนะ พร้อมเหมาบัตรแถวหน้า อยากไปดูพี่สะบัดเอวใกล้ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกที่ขำพี่เขาระวังตัวไว้นะ เดี๋ยวจะโดนรัศมีความหล่อกระแทกตาบอด พี่เขาของจริง คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือความมั่นใจของพี่ พี่ทำให้ผมกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณนะไอดอล คอมเมนต์ต่อมาครับ แซวเรื่องสาวๆในคลิป เอ ไอ ครับ ขนาดในคลิปที่สาวรุมพี่แกยังทำหน้าเซ็ง เทพบุตรผู้ทรงศีลชัดๆ ไม่หวั่นไหวต่ออิสตรี คอมเมนต์ต่อมาครับ อีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าลูกหลานจะจารึกชื่อเอริญ ENO ในฐานะผู้ชายที่เต้นท้าทายแรงโน้มถ่วงโลก คอมเมนต์ต่อมาครับ พี่ใช้ครีมอะไรครับ ทำไมหน้าพี่ถึงได้ตึงและดึงดูดได้ขนาดนี้บอกบุญน้องหน่อย คอมเมนต์ต่อมาครับ อยากเกิดเป็นไมค์ในมือพี่จะได้สัมผัสพี่ทุกครั้งที่ร้องเพลงหงือรักพี่เอริญ คอมเมนต์ต่อมาครับ สงสารเพื่อนในวงครับ เพราะพี่เอริญแย่งซีนไปหมดเลย เด่นอยู่คนเดียวจริงๆเพราะคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ เวลายิ้มโลกสดใสมาก แต่เวลาเต้นโลกสะเทือน ผู้ชายคนนี้มีหลายมิติเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาครับ แว่นดำนั้นใส่เพื่อกันแสงเข้าตาหรือกันความหล่อของตัวเองไปทำร้ายคนอื่นครับ เท่เกินต้าน คอมเมนต์ต่อมาครับ พี่เอริญมาทัวร์คอนเสิร์ตที่ไทยเถอะ สาวไทยรอต้อนรับ แม้พี่จะไม่มอง แฟนคลับที่นู่นเยอะนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาคือผู้นำแฟชั่นยุคใหม่ การแต่งตัวที่ไร้ขีดจำกัด คือนิยามของคำว่าอิสระ คอมเมนต์ต่อมาครับ พี่ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน เต้นยับขนาดนั้นกินข้าวหรือกินถ่านไฟฉายครับ สุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ King of Dance แห่งกัมพูชา ไม่มีใครล้มแชมป์พี่ได้แน่นอน พี่คือเบอร์หนึ่งตลอดกาล คอมเมนต์ต่อมาครับ ถึงพี่จะดูแปลกในสายตาคนอื่น แต่พี่คือคนพิเศษในใจน้อง รักในความบ้านๆแต่ใจจริงของพี่ คอมเมนต์ต่อมาครับ จะติดตามผลงานของพี่ตลอดไป ไม่ว่าพี่จะออกเพลงอะไร หรือเต้นท่าพิสดารแค่ไหน เราจะ support เสมอ และปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ครับ สรุปแล้วพี่แกเป็นนักร้องหรือนักกายกรรมครับ แต่ไม่สำคัญหรอกเพราะรักไปแล้วถอนตัวไม่ขึ้นแล้วจ้า โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ฟังคอมเมนต์แล้วรู้สึกถึงพลังความรักที่ชาวกัมพูชามีต่อพี่เอริญไหมครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาแต่มันคืออิทธิพลที่เขาสร้างขึ้น เขาทำให้คำว่าความมั่นใจคือกุญแจสู่ความสำเร็จกลายเป็นเรื่องจริงที่จับต้องได้ รางวัล Man of the Year สองพันยี่สิบห้า ที่เขาได้รับจึงคู่ควรกับเขาที่สุดแล้วครับ เพราะเขาทำให้เรายิ้มได้ทำให้เราหัวเราะ และทำให้เราทึ่งในความกล้าที่จะเป็นตัวเอง สุดท้ายนี้แอดมินขอยกย่องเอริญ Strongman ให้เป็นเทพบุตรผู้มอบความสุขให้แก่ชาวโลกอย่างแท้จริง ขอบคุณที่เกิดมาหล่อแบบแปลกๆ ขอบคุณที่เต้นแบบกระดูกลั่น และขอบคุณที่ไม่มองสาวไทย เพราะไม่งั้นพวกเราคงตบตีแย่งชิงพี่กันตายไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Story Today ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวสุด Exclusive แบบนี้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมและเทพบุตรเอริญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ